โจมันไปไหนแล้ววะ จีน้องเลิฟ
หนอม
จีมึงไปไหนอีกแล้วเนี่ย
อะไรนะ
มึงไปไหนอีกแล้วเมื่อกี้กูยืนทำทรงอยู่แป๊บเดียวเองมึงไปไหนอีกแล้วเนี่ย
มาทำงานแล้วมาหางานทำ
โอ้ยไปกับไอ้จี๊ดอีกแล้ว
จี๊ดไหนวะมันชื่อจิ๋ว
เออไปกับไอ้จิ๋วอีกแล้ว
ไอ้จิ๋วมันเป็นผู้ชาย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้กูรู้
เฮ้ยใครวะน่ะโพสรูป
ใครอ่ะ มึงมากระดาษ เฮ้ยเฮ้ยจะตาย จะตายได้ไงอ่ะเมื่อกี้ทำไมเลือดลดอ่ะอ๋อเมื่อกี้โดนค้อน เหี้ยตาย เมื่อกี้ใครโพสรูป ของฟักทอง เฉยๆนะ แบบเฉยๆเลย คือกูอะเฉยๆเลยแต่พวกมึงอะบิ้วเฮียอะไรกันก็ไม่รู้ พวกมึงบิ้วเฮียอะไรกัน พวกมึงบิ้วเฮียอะไรกันครับน้องฮะ มึงบิ้วอะไรกันกูเฉยๆเลย กูเฉยๆเลยกูแบบกูเฉยมากอะ มึงลองคิดดูดิไอ้เหี้ย1 ปีแทบไม่ได้คุยกัน มึงลองคิดสภาพ มึงลองคิดความเป็นจริงไปหน่อยกลับมาแม่ มึงดูหนังมากเกินเอาจริงนะถ้าพวกมึงบอกว่าแบบว่ากูรู้สึกอะ ถ้ามึงบอกว่ากูรู้สึกอะมึงดูหนังมากเกินไป แบบกลับมาแล้วแบบพระเอกนางเอกแบบเจอกันแล้วแบบ ความหลังครั้งเก่ามันย้อนขึ้นมาพวกมึงดูหนังมากเกินไปละ เสียงยาสั่น
หรือเปล่า อ๋อไอ้เฮียลงเลยครับแท็กซี่ตัวนี้เดี๋ยวขับเองครับ
กูนมานี่พี่กูนนั่งสิแท็กซี่
โลบังส่งมาแล้ว เขาเรียกว่า
เมาครับเมา
คือไม่เว้ยถ้าสมมติว่าเราทำแบบนั้นเลย ผมมองว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันแปลกมันแปลกเว้ยมันดูเหมือนประชดชีวิตไม่ได้ เราจะไม่ประชดชีวิตเราจะใช้ชีวิตแบบเรียบๆเราจะใช้ชีวิตเหมือนที่เราเคยใช้
ร้านเปลี่ยนเสื้อผ้า
ผมจะไม่ประชดชีวิตแบบว่าอยู่ดีๆจะไปแบบว่า เป็นแบบหาสาวนู่นนี่นั่นไล่แบบว่าไล่มอสาวทั้งเมืองแบบนั้นคงไม่ใช่ ผมแค่ตอนนี้ อย่างเมื่อวานอ่ะถ้าสมมติว่าเล่า story ก่อน อย่างเมื่อวานที่เราคุยกับอาติไปใช่ไหมมันเป็นเหมือนความหวังดีสุดท้ายมากกว่านึกออกไหมความหวังดีสุดท้ายที่เรารู้สึก คราวนี้สิ่งที่ตัวละครจะทำต่อไปก็คือ การเดินหน้าต่อ การเดินหน้าต่อทีนี้ก็คือไม่ใช่การหาใครมาแทนเว้ยมึงนึกออกปะมันไม่ใช่หาใครมาแทน แต่แค่เราก็กลับมาใช้ชีวิตของเราแบบ รู้จักคนอื่น รู้จักคนทั่วไป รู้จักใครก็ได้ที่เราอยากจะรู้จักนึกออกใช่ไหมอ่ะอย่างเช่นเนี่ย
พี่สมสบายดีไหมคะ พี่สมเข้าเมืองบ่อยๆนะคะ แบบเข้ามาเล่นเมืองในเมืองบ่อยๆนะ
ได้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 เดี๋ยวโทรหา ถ้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวโทรหา แต่ไม่มีเบอร์
เพราะว่ามันใช่หนูคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ หนูไม่ค่อยเห็นใครมายืนเล่นกาลาดเลยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
พี่ยืนทำอะไรคะเนี่ย อ๋อโอเคค่ะ
กูคุยกับแชทอยู่ กูยังไม่ได้เตรียมใจหมายถึงว่ากูกำลังบิวแชทกูอยู่เลย กูบิวแชทกูอยู่
สมทำลายฟังเพลงไหม
ฮะมีเพลงด้วยเหรอ เอาเดี๋ยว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 มีเพลงด้วยเหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยลืมจะบอกลุงเปลี่ยนลำคอใหม่แล้ว
อะไรนะ
เปลี่ยนลำคอใหม่แล้ว
อ๋อ อันนี้ชัดแล้วใช่ไหมมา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 ไม่ เมื่อกี้กำลังจะบอกว่า เมื่อกี้ถึงไหนแล้วไอ้เหี้ยลืม ลืมเลยเหี้ย
นุ่ม
กูลืม อ่ะพร้อมแล้วเราฟังอยู่
ลำคอใหม่ จัดไป
อ๋อกำลังพูดหมายถึงว่า เราก็ กลับไปเหมือนเดิม กลับไปแบบที่เราเคยเป็น กลับไป
ไม่ทราบมันเป็นอะไร
เฮฮากลับไปรู้จักคนอื่น กลับไปแบบว่า รู้จักทุกทั้งเมืองอะเหมือนตอนก่อนอะที่เรารู้จักอะเข้าใจใช่ปะ
ก็รู้ มีคนจองยังบ้าไปยืนมอง
enjoy กับทุกอย่างได้
ก็เพลิ
พูดอย่างนี้นะ
ยิ้มให้เมื่อเจอกันก็ฟุกในวันวันไม่กล้า พร้อมแบบ
พี่วันนี้เขาร้องเพลงเมื่อกี้เนี่ย
ก็รู้จะมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ ไอ้คนมาที่รังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ เธอจุกตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี่ไม่ได้บอกเธอ
พูดอะไรนะฟังเพลงอยู่โอ้โหดี
ต้องรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้าน
good job ก็พอดี
ทั้งที่รู้ตัวคนน่ารัก
ก็พอดี
ทุกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ แค่เท่านี้แค่พบเธอ
ฮะ
คิดถึงเลยนอนฝันดี
คิวเพลงตรงเกินฮะ เดี๋ยวนะนี่กูหลงรักแฟนชาวบ้านแล้วเหรอ ฮะ
ไม่ได้จะเกเรไม่คิดไปโมเมแฟนของใคร
อะไรอ่ะ
ก็แค่เป็นอาการของผู้ที่นานนั้นจะแอบรักใคร
อะไรอ่ะ
ไอ้คนมาที่หลัง
เอาสรุปคือเมื่อกี้กู
ก็ต้องเศร้าต่อไป
หลงรักแฟนชาวบ้านโอ้
อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ เธอจุกตายอยู่แล้วนะ
โอเค
แต่รักนี้ไม่ได้บอกเธอ
ใช่ เป็นชู้แบบไม่รู้ตัว
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้าน
กูงง
ทั้งที่รู้ตัวคนน่ารัก ใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้
โอ้โห
แค่เท่านี้แค่พบเธอ คิดถึงเลยนอนฝันดี แค่พบเธอ คิดถึง เลยนอนฝันดี
ไอ้เหี้ยเมดมาแล้ว
ได้ไหม
เฮ้ย enjoy กันเนี่ย โอ้ลำคอใหม่ก็ดีนะ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าชัดเจน เยี่ยมยอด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 
สบายใจแล้ว